ค่ะ
ท่านไม่ต้องการอำนาจทั้งๆที่สรรพวิชาทั้งหลายเนี่ยท่านรู้จักหมดเลย
อืม
ท่านเป็นต้นกำเนิดของวิชาการทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
เป็นอาจารย์ของเทพีไอซิสคือองค์นี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปนะคะ
ค่ะ
เทพทอสถ้าคนจะบูชาเทพทอสคนนั้นควรจะเป็นพวกครูบาอาจารย์
อ๋อ ช่วยส่งเสริมด้านอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการสอนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เรื่องเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นักพูดพวกนี้นะคะแล้วพูดแล้วต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าต้องการชื่อเสียงด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ ให้ชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการพูดจาสื่อสารนะคะได้ด้วย
ใช่ ค่ะ นะคะในตำราจะมีอยู่นะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วอันนี้อันนี้เป็น ฟาโรห์คนที่ต้องการอำนาจ
ค่ะ
นะคะบางคนบอกว่าฉันมีฟาโรห์ในที่นี้อันนั้นจะเป็นองค์ฟาโรห์หญิงฮัตเซปซุตก็คือท่านจะทรงในชุดของท่านนะคะมีเศียรเป็นเทพลา
อ๋อค่ะ นี้
นะคะเป็นผู้หญิง
ค่ะ
มีเศียรเป็นเทพลานะคะอันนั้นคือองค์ใหญ่
ค่ะ
อันนี้องค์เล็กองค์เล็กจะไม่ได้ไม่ได้ใส่ เศียรนะคะไม่มีเศียรองค์เล็ก นะคะ
อ๋อ แต่จริงๆการบูชาต่างกันไหมคะอาจารย์คะ
อันนั้นคือประเภทเอาอย่างนี้ประเภทเป็นเจ้าของธุรกิจ
ถ้าไม่ได้ใส่เศียร ค่ะ
ควรจะเป็นตัวนั้น
ต้องมีเศียรแบบนี้นะคะสำหรับใคร
ใช่เพราะว่าจะนำเงินทองมาให้เราด้วย
อื
แล้วก็
ม
ลูกน้องบริวารเนี่ยก็จะดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ถ้าประกอบธุรกิจและมีบริวารเยอะๆเนี่ยนะคะ
ใช่
ต้ององค์นี้นะคะต้องมีเศียรด้วยด้านบน
ควรจะอันนั้นเป็นบริษัทใหญ่ๆนะคะ
ค่ะสำหรับองค์ที่ไม่มีเศียรด้านบนที่เป็นองค์เล็กนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ อ่า อันอันนี้อันนี้กับอันนี้เหมือนกันเพียงแต่องค์เล็กกับองค์ใหญ่นะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้อำนาจ
อำนาจ
อย่างเช่นเราไม่ได้เป็นเจ้าของบริกเอ่อบริษัท
ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นหัวหน้า
ค่ะ
รับราชการเป็นหัวหน้ารัฐวิสาหกิจเป็นหัวหน้าอย่างนี้เราต้องการอำนาจถูกไหมคะเพราะว่าเราต้องดูแลคนเยอะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นควรบูชาอันนี้
ค่ะ นะคะก็ควรจะต้องมีอำนาจด้วยนะคะ
นะคะ หรือว่าไหว้แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันทุกวันพฤหัสอาจารย์จะบอกวิธีว่าเราจะไหว้องค์ไหนยังไงบ้างแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน
อ๋อ แต่ละองค์ก็จะมีวิธีการไหว้บูชาที่แตกต่างกันคืออันนี้ต้องบอกเลยเนี่ย
ใช่ใช่
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะคะ สามารถรับไปบูชาที่บ้านที่ทำงานได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะจะช่วยส่งเสริม
ใช่ทุกที่เลยค่ะอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นแหวนอันนี้เป็นเทพโฮลัส
ค่ะ เป็นแหวนนี่คือสวมใส่ติดตัวได้ตลอดทุกที่เลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
นะคะ โพสมาใกล้ๆได้ ค่ะ
ช่วย
ใกล้ๆได้นะคะ
อันนี้ช่วยอะไรคะอาจารย์คะ
เทพโฮลัสเทพโฮลัสนี่เกี่ยวกับการต่อสู้แข่งขันนะคะ
ค่ะ
เช่น พวกที่จะต้องออกไปหาลูกค้า
อ๋อค่ะพบปะผู้คน
ออกไปหาลูกค้า หรือต้องประมูลงานนะคะหรือพวกที่เป็น
อื มค่ะ
เอ่ออะไรล่ะต้องไปวิ่งอย่างเช่นเซลล์
เซลล์หาลูกค้า ค่ะ
downline อะไรทั้งหลายนะคะขายส่งทั้งหลายเนี่ยควรจะบูชาเทพโฮลัสเพราะคุณจะต้องไปแข่งกับเขาไปประมูลกับเขาไปต่อสู้กับเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นเทพแห่งการสู้รบ
อ๋อ ยิ่งถ้าเป็นแหวนเนี่ยสวมใส่ติดตัวได้ทุกวัน
ใช่อาจารย์มีอาจารย์จะมีทั้งแหวนแล้วก็จี้ด้วยนะคะก็แล้วแต่ใครชอบแม้กระทั่งเป็นพวงกุญแจเป็นปากกาก็มีนะคะ
ตลอดเลย อ๋อ ค่ะ ค่ะพกไว้ติดตัวเลยนะคะค่ะ
ใช่ นะคะ
องค์ต่อไป
ส่วนอันนี้เทพีไอซิสนะคะเทพีไอซิสเนี่ยท่านจะเป็น
ค่ะ
สรรพวิชาทั้งหมด ท่านเป็นคนคิดค้น ยาที่เอามาทำมัมมี่
อ๋อ
นะ
ค่ะ
แล้วก็ เทพีเทพอนุบิสเนี่ยเป็นลูกเลี้ยงของท่าน
ค่ะ
ท่านเป็นคนมอบ
อ๋อค่ะ
วิชานี้ให้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบเทียบให้คนไทยรู้จัก
อืม
เเหมือนกับ พระตรีมูรติ
อ๋อค่ะ
เอาพระศักติขอโทษพระศักติก็คือ
ค่ะ
มีทั้ง พระแม่อุมา มีทั้งพระแม่ลักษมี
ๆอ๋อ
มีทั้งพระแม่สุรสวดีในองค์เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือเป็น เป็น เป็นต้นกำเนิด
แต่ท่านเป็นต้นกำเนิดของฮินดู
ค่ะ อืม นะคะ
เพราะเขาก็ไม่ทานหมูเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ท่าน
อียิปต์ไม่ทานหมู
ไม่ทานหมู สำหรับท่านนี่ช่วยเรื่องอะไรคะอาจารย์
ทุกอย่างทั้งโชคลาภนะคะ
ทุกอย่าง เป็นต้น เรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิด
ใช่ทุกอย่างเลย
ค่ะ
คุณจะต้องการอะไร คุณจะต้องการบารมี คุณจะต้องการเงินคุณจะต้องการโชคลาภทุกอย่างอยู่ในท่านทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ว่าบางภาคอาจจะไม่ได้กางปีกเท่านั้นเองเป็นผู้หญิง
ค่ะ อ๋อ
อย่างอ่าอย่างเนี่ยค่ะ ท่านก็ทรงในชุดของ เอ่อเทพอันนี้เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะอาจารย์นะคะ อันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าช่วยได้ทุกเรื่องทุกภาค
ใช่
ที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยนะคะ มีเป็นเครื่องประดับที่สามารถติดตัวได้ด้วย
แปลก แปลกไหมว่าทำไมที่เก่งๆจะเป็นผู้หญิงอียิปต์
อ๋อ ใช่ค่ะ
เพราะว่าธรรมเนียมของอียิปต์เนี่ยนะคะ การเลือกฟาโรห์เขาจะเลือกจากผู้หญิง
อืม
สายเลือดตรงคือผู้หญิง
ต้องเป็นผู้หญิง
ต้องเป็นผู้หญิงเป็นคนเลือกฟาโรห์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแขกเขาถึงผู้หญิงไปขอผู้ชาย
อ๋อ ค่ะ ผู้หญิงเป็นใหญ่กว่า
อ่า ใช่
นะคะ
นะคะ ผู้หญิงเป็นคนเลือก
ค่ะ
นะคะอีกนิดหนึ่งที่อาจารย์จะให้ดู
นะคะ
คืออันนี้
อืม
นะคะ
มีลวดลายที่สวยงามมากๆ
ค่ะ ให้ดูเทพนี้ค่ะ
ค่ะ
เขามีพญานาค เขาไหว้พญานาคเหมือนเรา
อ๋อ ค่ะ
นะคะ เทพเซเคต
ค่ะ อันนี้ก็เป็น เป็นองค์เทพองค์หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
ช่วยเรื่องอะไรคะอาจารย์คะ
เป็นเทพองค์หนึ่งเหมือนกันแต่อันนี้จะเกี่ยวกับพวกที่ มนต์ดำนิดหน่อย
อืม
ทำอะไรลึกๆลับๆนะ
ค่ะ หรือว่าป้องกัน
ขายของหนีภาษี
อ๋อ
นะ <laughs> คะ หรือว่าจะป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าหาเราอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
อืม
แต่ว่าไม่ใช่องค์ใหญ่อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เฉพาะเป็นเป็นองค์ท่านนิดเดียว
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่อาจารย์ไม่มีรูปเพราะว่า เอ่อเขาไม่ทำรูปออกมา
คืออะไรคะอาจารย์คะ
อันนี้นะคะกล้องจับนิดนึง นะคะ
เป็น ดวงตาหรือเปล่าคะ
เป็นดวงตาใช่
อื
นะคะ
ม
อันนี้เขาเรียกว่าเทพจัส
ค่ะ
จัสนะคะ หรือไอจัสนั่นเอง เทพจัสเนี่ยเป็นเทพแห่งเขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์ดีกว่า
ค่ะ อิทธิฤทธิ์ค่ะ
นะคะ ท่านรู้ทั้งก่อนและหลังความตาย
อืม
ท่านจะไปดูเลยว่าก่อนตายคุณคุณเป็นยังไงมา
ค่ะ
นะคะ แล้วเมื่อคุณตายแล้ว นะคุณไปอยู่ในภพไหนโลกไหนแล้วคุณทำอะไรคุณสมควรจะมาเกิดไหม
อืม นะคะ
แล้วท่านจะบอกเลยว่าที่คุณทำมาเนี่ยคุณโกหกไม่ได้เลย
บอกได้หมดทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคัมภีร์
ใช่ ในสำรับเนี่ยในไพ่สำรับทั้งหมดห้าสิบสี่ใบมีอันมีใบนี้ใบเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะที่จะบอกอย่างเช่นบอกว่าเออคนโดนของหรือว่าอะไรเนี่ย
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความตายหรืออะไรแบบนี้
ท่านจะขึ้นมา ใช่ความตายโชคร้ายหรือบางคนโชคดีก็แล้วแต่แต่ว่าอยู่ที่ตำแหน่งของไพ่
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมค่ะนะคะ ฟังมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะได้รู้จักกับเทพเจ้าแต่ละองค์นะคะ ในคัมภีร์ฮัจจัตนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ต้องถามอาจารย์ค่ะว่าการทำนายดวงชะตาด้วยคัมภีร์ฮัจจัตต่างจากการทำนายไพ่หรือว่าศาสตร์อื่นๆอย่างไรคะ
มันต่างกันตรงที่ว่าข้อแรกเลยดูได้ทุกวัน
ทุกวัน อ่ะ อันนี้สำคัญมากๆคือบางทีเนี่ยวันนี้ก็เรื่องนึง
นะทุกวัน
พรุ่งนี้ก็อีกเรื่องนึง
เอาวันนี้จะไปหาลูกค้าคนนี้พรุ่งนี้จะไปหาคนนี้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือว่าวันนี้คุณจะไปคุยเรื่องเงินกับธนาคารนี้พรุ่งนี้ไปคุยกับธนาคารนี้
ค่ะ
เขาจะตอบคุณได้คุณดูได้ทุกวันใช่
ตอบได้ทุกวันนะคะ
นะคะแล้วก็อันที่สองนะคะคือคัมภีร์นี้บอกได้ถึงกรรมเก่าของคุณ
ค่ะ
ว่าคุณทำอะไรมาคุณถึงเป็นแบบนี้
อืม
แล้วจะแก้ไขได้อย่างไร
แหม แหม คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วอยากจะรู้
นี่แหละที่สำคัญ อ่า
อยากจะพิสูจน์ในเรื่องของการทำนายการช่วยเหลือคนนะคะ ของคัมภีร์ฮัจจัตนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะกลับมาตอบคำถามของคุณผู้ชมทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆ และช่วงหน้าได้เวลาเปิดรับสายสดๆ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า ช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
ออมทรัพย์ทวีโชคธกสขอเชิญชมคอนเสิร์ตทวีโชคธกสวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ณตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีพบกับนางเอกสาวชื่อดังแพนเค้กเขมนิจปะทะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนำโดยตั๊กแตนชลดาจิ้งหรีดขาววงเทวันรุ่งสุริยาร่วมด้วยสองหนุ่มนักล่าฝันตุ้ย เอ เอฟ สาม ตั้มเดอะสตาร์เก้าพร้อมกับสองพิธีกรชื่อดังอัศดาวุฒิเหลืองสุนทรและโบลิ่งปริศนาชมฟรีคอนเสิร์ตทวีโชคธกส หกโมงเย็นเป็นต้นไปณตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีพลาดไม่ได้
อากาศที่เราสูดหายใจเข้าไปในระหว่างวัน เป็นอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง และควันพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ต่างๆ แต่ปัจจุบันนี้มนุษย์เราโชคดีครับ ที่วันนี้เราสามารถเลือกอากาศบริสุทธิ์ให้กับร่างกายของเราเองได้
ด้วยลักษณะเฉพาะของ Novus Air ที่ใช้สุดยอดออกไซด์อิออน และไฮโดรเปอร์ออกไซด์ที่สร้างจากเทคโนโลยี Active Pure เพื่อขจัดสิ่งปนเปื้อน และยังสามารถสลับขั้วบวกและลบของอิออน เพื่อกำจัดอนุภาคขนาดเล็กในอากาศที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย และที่สำคัญ Novus Air ยังใช้เทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในยานอวกาศขององค์การนาซาอีกด้วยครับ เพื่อการใช้ Novus Air ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ให้ติดตั้งไว้ในที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใกล้จุดที่เกิดมลภาวะ หรือพื้นที่ที่มีการใช้งานมากๆ วันนี้คุณสามารถเลือกอากาศบริสุทธิ์ได้ด้วยตัวของคุณเองครับ
สุดยอดมหายันดวงพิชัยสงคราม ซึ่งเป็นการรวมของสุดยอดโหราศาสตร์ พุทธศาสตร์ และไสยศาสตร์รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว มีประวัติกล่าวไว้ว่าดวงพิชัยสงครามนี้ ช่วยให้บ้านเมืองรอดพ้นจากภัยศึกสงคราม ในอดีตคนที่จะได้ครอบครองดวงพิชัยสงครามนี้ จะต้องเป็นถึงแม่ทัพเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น ปัจจุบันน้อยคนนักที่จะมียันดวงพิชัยสงครามนี้ เพราะหาคนผูกดวงได้ยากมาก เพราะต้องใช้เวลานาน และต้องเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ชั้นสูง รายการ The Secret โดยอาจารย์กิติแอสโตร ผู้เชี่ยวชาญด้านการผูกดวงพิชัยสงครามมาเป็นเวลากว่า สิบ ปี ได้รับการสืบทอดวิธีผูกดวงแบบต้นตำรับที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
ข้อแตกต่างของดวงพิชัยสงครามของกระผมนั้นก็คือดวงมหาจักรและดวงตีโลกศาสตร์ที่มีดาวในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขดาวร้ายออกไปและนำดาวในอนาคตที่เป็นดาวดีเพื่อเสริมเรื่องดีๆชีวิตท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนถ้าท่านได้รับการทำดวงพิชัยสงครามกับผมอาจารย์กิติแอสโตร
สิทธิพิเศษสำหรับทุกๆท่านเมื่อผูกดวงพิชัยสงครามกับอาจารย์กิติแอสโตรหนึ่งท่านสามารถผูกดวงให้แก่คนที่คุณรักได้ฟรีอีกหนึ่งท่าน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด
เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคธกสขอเชิญชมคอนเสิร์ตทวีโชคธกสวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ณตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีพบกับนางเอกสาวชื่อดังแพนเค้กเขมนิจปะทะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนำโดยตั๊กแตนชลดาจิ้งหรีดขาววงเทวันรุ่งสุริยาร่วมด้วยสองหนุ่มนักล่าฝันตุ้ย เอ เอฟ สาม ตั้มเดอะสตาร์เก้าพร้อมกับสองพิธีกรชื่อดังอัศดาวุฒิเหลืองสุนทรและโบลิ่งปริศนาชมฟรีคอนเสิร์ตทวีโชคธกส หกโมงเย็นเป็นต้นไปณตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีพลาดไม่ได้
สนับสนุนโดยสบายท้องสะอาดลำไส้ใช้ เอส เค เอส Capsule Detox ทุกวันก่อนนอน
อึดอัดนะคะ ถ่ายไม่ออก ไม่ถ่ายเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ว่าหนักสุดเลย เจ็บริดสีดวงค่ะ พูดง่ายๆว่าเราเบ่ง เราจะปวดหัวขึ้นมาเลย เครียด เครียดจนความดันขึ้น คราวนี้พอเราไม่ถ่าย ร่างกายเรามันก็เกิดความร้อนใช่ไหมคะ เหมือนกับเป็นไข้แต่จริงๆเราไม่ได้เป็นไข้ ก็กลัวที่จะเป็นโรคร้ายก็เลยต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะ เขาก็บอกว่าให้ซื้อยาถ่าย ทานผักผลไม้อาหารที่มีกากที่เขาบอกว่าทานไปแล้วแล้วช่วยระบบขับถ่าย แต่มันก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่ง ไประบายให้น้องเขาฟัง แล้วน้องเขาก็เลยแนะนำตัวนี้มา เอส เค เอส Capsule Detox ตอนแรกก็ไม่กล้า น้องเขาบอกว่าพี่ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะคะ เหมือนที่พี่แหม่มพี่แหม่มชอบทานผลไม้ชอบทานผัก ตัวนี้คือช่วยได้แล้วก็เขารับรองอย.ด้วย ก็ลองทานดู ครั้งแรกที่ทานนี่ทานประมาณ สาม เม็ดค่ะ ติดใจเพราะว่ามันออกมาอัตโนมัติอะ <laughs> เราไม่ต้องไม่ต้องมาแบบเบ่ง <laughs> แรกๆที่เราทานคือ สาม ครั้งหลังจากนั้นมาปกติค่ะ ถ่ายทุกเช้าเลย แล้วเราไม่ปวดท้องไม่ปวดหัวความเครียดเราหายไปเลยอะค่ะ ล่าสุดเลยแฟนค่ะ เขาก็เริ่มท้องผูกแล้วก็บอกพ่อถ้าพ่อท้องผูกนะเดี๋ยวแม่ให้ยาตัวนี้ไปนะรับรองดีแน่นอนค่ะ เขาก็จะขอลองดูเหมือนกัน โชคดีค่ะ ที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เอส เค เอส Capsule Detox ช่วยให้ดิฉันได้หายกังวลได้หายจากอาการท้องผูกด้วยด้วยค่ะ
เอส เค เอส แคปซูลดีท็อกปกติ หนึ่ง กล่องราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พิเศษซื้อ สอง กล่องในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับฟรีทันทีอีก หนึ่ง กล่อง มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โทรด่วน ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สาม ถึง สามห้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ตัวแทนชลบุรี ศูนย์ แปด หก แปด สี่ เจ็ด
สนับสนุนโดย Fresh Air Surround สุดยอดนวัตกรรมจากองค์การนาซากำจัดเชื้อโรคและเชื้อราในอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สบายท้องสะอาดลำไส้ใช้ เอส เค เอส Capsule Detox ทุกวันก่อนนอน
ช่วง สายด่วนตรวจชะตา
ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการสายด่วนตรวจชะตาสำหรับช่วงนี้เราเปิดรับสายสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะโทรเข้ามาตรวจสอบดวงชะตากับคัมภีร์ฮัทจัดแบบสดๆ โทรเข้ามาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า แล้วก็อย่าลืมค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนโทรมาไม่ติดไม่เป็นไร ส่งข้อความทาง เอส เอ็ม เอส ได้ สี่ หก สี่ สอง เจ็ด แปด เจ็ด ค่ะ ตอนนี้ก็มีสายแรกเข้ามารอแล้วนะคะ จากคุณปลาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณปาจะถามเรื่องอะไรคะ
ถามเรื่องเอ่อความรักค่ะ
ค่ะ ว่ายังไงคะความรัก
เอ่อไม่ทราบว่าจะดีกันไหมคะ
จะดีกันไหมคะ โกรธกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่า ตั้งสมาธินะคะ โทษนะคะ เอ่อ มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าของเขาด้วยหรือเปล่าคะ
อืมน่าจะเป็นแฟนใหม่มากกว่าค่ะ
เหรอแต่ทะเลาะกันเรื่องนี้หลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ว่าเขาจะกลับมาไหม ถ้าเขากลับมา อาจารย์ถามก่อนนะ
ค่ะ
และเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าเขากลับมาหรือไม่ ถ้าเขากลับมาแล้วเราพร้อมที่จะไม่พูดเรื่องเดิมๆไหมคะ
ค่ะ
พร้อมนะ
ค่ะ
เขาเคยขอคุณแต่งงานแล้วใช่ไหม
อืมยังยังไม่เป็นกิจจะอะค่ะ
อ่าแต่เคยพูดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพียงแต่ว่ายังไม่ชัดเจน
ค่ะ
นะคะ ในนี้ยังไม่ได้บอกว่าเลิกกันเลยนะคะ
มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
เออก็อาจารย์ถึงถามคุณไงคะว่าถ้าเขากลับมาคุณพร้อมที่จะเหมือนเดิมหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะเมื่อกี้คำถามแรกที่อาจารย์ถามคุณไงคะ
พร้อมค่ะค่ะ
อาจารย์กลัวความไม่เหมือนเดิมของคุณนี่แหละ แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์เดิมๆเกิดขึ้นอีก
ค่ะ
คุณพร้อมที่จะทำตัวเองให้เหมือนเดิมไหมคะ ถามอีกครั้งนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมใช่ไหม ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอะไรที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นใหม่
ค่ะ
นะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณมีสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่เขากลับมา แต่กลับมาแล้วคุณต้องไม่พูดถึงเรื่องเดิมเลย
เล ค่ะ
เริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะ อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่อาจารย์กลัวคุณจังเลย กลัวใจคุณน่ะ
<chuckles>
จริงไหม
หมายถึงหมายถึงไม่ยอมรับหรือว่าหรือว่ามีใหม่คะ
ใช่ คุณจะหลุดไง จะเผลอ
อ๋อ
เออ พอถึงเวลาพอนั่นปุ๊บ คุณเป็นคนขี้ระแวงอ่ะ
ค่ะ
พอนั่นนิดนึงคุณอดไม่ได้ ถ้าอาจารย์บอกคุณว่า นับจากวันนี้เป็นต้นไปห้ามคุณเช็คโทรศัพท์ ห้ามคุณเช็คไลน์ ห้ามคุณทั้งหลายคุณทำได้ไหม ไม่ได้
จะพยายามค่ะ <chuckles> จะ
ฮะ
จะพยายาม
พยายามค่ะ
เห็นไหม นั่นแหละค่ะ มันคือเหตุผลที่ทำให้คุณมีปัญหากันจริงไหมคะ ไม่จริงเถียงได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ เขาไม่ชอบตรงนี้แต่คุณทำนะ
อืมก็พยายาม <chuckles>
แล้ว แล้วการที่คุณพูดอะไร เอ่อ ฝากเพื่อนไป หรือไปถามเรื่องของเขากับเพื่อนเราเพื่อนเขาก็แล้วแต่เขาไม่ชอบเลย จริงไหมคะ
อ๋อค่ะ
อืม นะ เขาเหมือนกับทำไมไม่ไว้ใจเหรอ ไม่เชื่อเหรอ ทำไมเชื่อคนนั้น ทำไมไม่เชื่อเขาอะไรเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย มันทำให้มีปากเสียงกัน
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือ
นะ ถ้าคุณเลิกตรงนี้ได้ โอเค นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คำแก้ไขอยู่ที่อย่างเดียวเลย ให้แก้ไขที่ตัว
นะคะเราต้องแก้ที่ตัวเราค่ะ ไม่ใช่แก้ที่เขา
ค่ะ
เขายังไม่หมดรักคุณ
ค่ะ
นะ แต่เขารำคาญ
<chuckles> มีเงื่อนเวลาไหมคะ
ค่ะ
<laughs> คะ
เงื่อนเวลาค่ะ
เรื่องเวลาว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่ล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่นานหรอกค่ะ
อ๋อ
ขอให้เขามั่นใจว่าคุณน่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
ค่ะ ยังไงคุณปลา
ค่ะ
เขางอนนะเขายังไม่โกรธ
พยายาม งอนอยู่ตอนนี้งอนอยู่
เขางอน
เดี๋ยวถ้าหายแล้วเดี๋ยวจะดีกันเลย
อ่า
นะคะคุณปลา
ค่ะ
นะ
เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
แหม ตอนนี้ก็สายแรก แหม อึ้งกันไปเลยทีเดียวนะคะ <laughs> ต้องแก้ที่ตัวเองก่อนนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะโทรเข้ามาก็กดโทรศัพท์ได้เลยที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า นะคะ ระหว่างที่รอสายไปดูกันที่ เอส เอ็ม เอส กันบ้างดีกว่านะคะ เอส เอ็ม เอส ถามมาค่ะนะคะ สามีจะเลิกกับกิ๊กไหมคะ
เลิกกับกิ๊กไหมคะ
แหมทุกข์ใจจริงๆนะคะ อยากรู้ค่ะ
อันนี้ดีมากนะคะเป็นคำถาม เอส เอ็ม เอส ที่ชัดเจนคือสามีนั่นหมายถึงสามีเราบางคนบอกว่าแฟนแต่ไม่รู้ว่าแฟนนี่คุณ
ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นคนที่เท่าไหร่
ค่ะ
เออเขาเลิกกับคนนี้เขาก็มีคนใหม่อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นะสามีเจ้าชู้นิดนึง
ค่ะ ทำใจนะคะ เลิก อาจจะเลิกแต่เดี๋ยวก็มาใหม่อีกอยู่ดีนะคะทำใจก่อน
ค่ะเขาก็ไปไปมามาเลิกไม่ขาด
<laughs> ค่ะ นะคะ ตอนนี้มีสายมานะคะ สายที่สอง คุณมะลิวันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถามอะไรคะ
ถามเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภงวดเนี้ยค่ะอาจารย์
จะให้อาจารย์บอกเลขเลยเหรอ
โอ้โหค่ะมันหนูจะมีโชคลาภไหมคะที่ผ่านมาแบบ
หนู
จะได้แต่ไม่ได้อย่างเงี้ยอาจารย์
จะได้อยู่แต่ไม่ได้เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะคือแบบว่าซื้อกลับมั่งไม่กลับมั่งซื้อตัวนี้แล้วตกหล่น
อ่า อ่า สรุปสรุปอาจารย์สรุปให้ฟังคุณอยากรู้ว่าทำยังไงคุณถึงจะมีโชคถูกต้องไหม
ค่ะอาจารย์ ค่ะค่ะพอดีว่า
เพราะว่าที่เออที่ผ่านมามันเฉียดไปกลับไปกลับมาไอ้ตัวที่มันถูกก็ไม่ได้เขียนอย่างนี้ป่ะ
อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เออนะคะ
ค่ะ
อ๋อติดบนเหรอคะบนอะไรไว้คะ
หนูก็ หนูก็ไม่ทราบ
<laughs> ฮะติดบนนะจ๊ะมันก็เลยปัดไปปัดมานะจ๊ะ
ค่ะ
อ่าที่บ้านมีกุมารด้วยเหรอ
มีค่ะ
แล้วคุณให้เขาทานอะไรคะ
ก็เอ่อมีขนมอะค่ะวางไว้แล้วก็น้ำแก้วหนึ่ง
วางไว้นี่บอกเขาหรือเปล่าคะ
ก็บอกค่ะคือจะวางไว้ทุกวันพระนะคะก็จะบอกว่าเออ
วางไว้ไม่ได้บอกเขาเหรอว่าให้เขาทานได้
บอกค่ะก็บอกบอกอยู่ว่าเออแม่เอาขนมมาให้นะให้พี่กุมารกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วก็ให้แม่มีโชคมีลาภนะก็คือจะบอก
เหรอ อ๋อขอโชคลาภอย่างเดียว <laughs> อ้าวกุมารของคุณน่ะนะ
พระ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเขาให้เลขมาบอกได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวคนอื่นเอาไปสิ
จะดิ้นไหมคะ
ขอเป็นหลังไมค์แล้วกันนะ
ค่ะ
อ๋อ
เออแต่
โทรโทรมา
นะคะฟังนะคะวิธีแก้ไขของคุณให้คุณมีโชคลาภนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะต้องไป แก้บนของคุณก่อน
ค่ะ
นะ แก้บนเสร็จแล้วทำบุญซื้อโลงศพ
ค่ะ
นะคะ ก่อนวันหวยออกหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวัน นับย้อนขึ้นไปสมมติออกวันที่หนึ่งนะคะ คุณนับย้อนมายี่สิบเท่าไหร่ล่ะ นั่นแหละนะเขาบอกว่าห้ามด่าแม่ใคร
ย้อนไปเจ็ดวัน
แม้แต่คิดก็ไม่ได้
วาจาความคิด
ค่ะ
คิดก็ไม่ได้
ค่ะ
แม่เงี้ยไม่ได้นะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ไม่ได้นะคะ ชอบหลุดเรื่อยเลย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
มันจะพาโชคลาภคุณไป
ค่ะ ลองดูนะคะ
อืม
นะ
เจ็ดวันนะคะ ก่อนวันหวยออกนะคะต้องต้องควบคุม
อาจารย์ อาจารย์บอกนะ คุณมีโชคลาภจริงๆค่ะ
ค่ะ
แต่คุณโดนปัด
แล้วที่ว่าแก้บนหนูไปแก้ยังไงครับ
หนูจะแก้ยังไงคะ
คนก็บอกว่าจูบ
หนูลืมใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> หนูลืมบนไว้ลืม
ไม่เชิงลืมกันแต่หมายถึงว่า
เออ เอา
คือเขาก็แนะนำไปหนูก็
เอาไปซื้อ
หนูก็ไปแก้หลายๆหลายๆอย่างแล้วอะค่ะอาจารย์
เหรอ เอาอย่างนี้
อ๋อ
เดี๋ยวหลังไมค์นะคะ เอ่อ คุณบอกเบอร์ไว้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่อยู่ละกัน ดีไหมเพราะว่าอาจารย์ต้องส่งใบ
ค่ะได้ได้ ตอนนี้เวลาจะหมดแล้วด้วยค่ะ
เออมันจะมีใบ
ค่ะ
ค่ะ
เออ ใบให้คุณไป
ได้
ทำอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวยังไงคุณมาริวันบอกหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อกลับกับเจ้าหน้าที่นะคะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
อ่าเบอร์แฟกก็ได้นะ เผื่อแฟกไปง่ายดี
ได้
ค่ะแหม
จ้ะ
ตอนนี้เดินทางมาช่วงท้ายรายการจริงๆเลย
อ๋อ
ขออีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส เหมียวเชื่อว่าข้อความนี้เป็นทุกข์ใจจริงๆค่ะ
ค่ะ
สามีดิฉันทิ้งไปเมื่อปี ห้าสาม หลายปีแล้วนะคะ อยากทราบว่าเขาจะกลับมาอยู่กับดิฉันไหม
อืม
แหม น่าเห็นใจค่ะอาจารย์เขาทิ้งไปตั้งนานแล้วค่ะ
เขาทิ้งไปหลายปีแล้ว
อยากให้กลับมา
คนที่ถามว่าอยากให้กลับมา เออกลับมาไหมเนี่ย
ค่ะ
ต้องถามตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
เขากลับมาแล้วเนี่ย เรารับสภาพได้หรือเปล่า
อืมค่ะ
จริงไหม เออ ถ้ากลับมาแล้ว
เพราะเขาไปนานแล้ว
เออ ถ้าไม่ ถ้ากลับมาแล้วเรารับสภาพสมมุตินะคะ ไปหลายปีแล้วเกิดเขาไปมีอะไรที่ไหน แล้ว เรารับได้ไหมอ่ะ
ยังจะรออยู่ไหมอย่างนี้
ไม่รับได้ไหมที่ว่าสมมุติเขาเกิดไปมีลูกกับใครอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้โห
ถ้าเขาอยากกลับมารับไหม
<coughs> อาจารย์ว่ายากนะของคุณเนี่ย
อื
เพราะว่า
ม
เหมือนโดนของอะค่ะ
อืม
จะมีผู้หญิงจริงๆด้วย นะ มีลูกกันด้วยอะเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ยากหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากรู้วิธีแก้ไขจริงๆนะ คุณต้องมาดูตรงๆอาจารย์แล้วล่ะ
ค่ะ ดูแบบละเอียดนิดนึง
ดูแบบละเอียดนิดนึง เพราะว่าอันนี้เขาบอกวิธีแก้ไขเพียงแต่ว่ามันเยอะอะ
นะคะแต่ถ้า
ไม่ ไม่พอเวลาเราอะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เวลาหมด แต่ตอบสั้นๆว่าค่อนข้างจะยากนะคะ
นะคะ
ถ้าสนใจติดต่อ
เพราะว่าเขาโดนของด้วยอะที่เขาไป
อืม นะคะ วิธีแก้มีอยู่นะคะ นะคะ ยังไงก็ติดต่ออาจารย์ได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ แหมวันนี้นะคะ ก็ได้ทำความรู้จักกับคัมภีร์ฮัจจัตนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของความทุกข์ใจได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นที่แตกต่างจากศาสตร์อื่นๆอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหมดเวลาจริงๆนะคะ แต่คุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับอาจารย์เป็นหนึ่งได้ใหม่ ในรายการ The Secret แบบนี้ทุกวันพฤหัสใช่ไหมคะอาจารย์คะนะคะ
ค่ะ
กลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นหนึ่งมากๆค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงนะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
H Plus Channel. H Plus Channel.
สวัสดีค่ะพบกับช่วงเวลา